สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องอยากเจออีกครั้ง เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบ ข้านั่งอยู่บนเตียงในห้องหอที่ถูกเตรียมไว้เป็นอย่างดี ไม่รู้ว่าจะเตรียมกันตั้งแต่เมื่อใด ภายในเต็มไปด้วยของมงคลตกแต่งสีสันแดงสดทั่วตำหนัก คล้ายไม่ใช่พิธีที่จัดอย่างฉุกละหุก แต่เป็นการเตรียมการมาอย่างดีแล้วต่างหาก ในห้องหอมีสองหนุ่มหยก ชิงลู่และจือลู่คอยอยู่เป็นเพื่อน ข้ามองไม่เห็นอะไรมากนัก เพราะถูกผ้าคลุมหน้า หน้าสาวสีแดงสดคลุมศีรษะเอาไว้เวลาผ่านไปนาน ขนาดท่านแม่ที่คอยพร่ำสั่งสอนในฐานะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนพูดจนไม่ปาก นางขอตัวออกไปร่วมสังสรรค์ข้างนอกพร้อมทั้ง สังเกตการเจ้าบ่าวว่าถูกมอมเหล้าจนสลบไปแล้วหรือไม่ พอพูดถึงก็ทำให้ข้าอดจะเป็นห่วงเจ้าแมวมิได้ ท่าทางท่านตาคงไม่ยอมปล่อยฉินอ๋องง่ายๆเป็นแน่ ข้าถอนหายใจทำได้เพียง แต่นั่งรอเจ้าบ่าวที่ไม่รู้ว่าจะมาในสภาพใด ผ่านไปเป็นชั่วยามเสียงเอะอะหน้าห้องหอก็ดังขึ้น ข้าที่นั่งรอจนเบื่อสะดุ้งยืดตัวนั่งตรงอย่างเรียบร้อยตามที่แม่สื่อสอนไว้ ไม่นานนักประตูห้องหอก็ถูกเปิดออกพร้อมกับ คณะผู้คนที่ส่งเสียงโห่หยอกล้อกันอย่างคึกคัก หนึ่งในนั้นมีเสียงของสารอ๋องเจ้าประจำและขาดไม่ได้เลย เฉินหุยเคอ คนแซ่เฉินหัวเราะชอบใจที่เห็นสภาพดูไม่ได้ของเจ้านาย ไม่ไหวเลยจริงๆ เจ้าบ่าวเมาเละเช่นนี้จะมีสติเอาเอาใจเจ้าสาวได้อย่างไร เหตุใดถึงปล่อยให้ท่านอ๋องเมาขนาดนี้ล่ะขอรับ หนึ่งในหนุ่มหยกร้องประท้วงอย่างตกใจ ข้าชักอยากเห็นเสียแล้วสิว่าฉินอ๋องมีสภาพอนาถเพียงใด ถึงทำให้คนแซ่เฉินหัวเราะสนุกสนานปานนั้น มิหนำซ้ำชิงลู่ยังเค้นถามอย่างเอาเรื่อง กับเหล่าคนที่มาส่งเจ้าบ่าวเข้าหอเหล่าหนุ่มๆที่โดนหางเลขรีบแก้ตัวหนีคดีที่ถูกกล่าวหามิใช่พวกข้าแต่เป็นท่านตาของเจ้าสาว ต่างหากที่กรอกสุราจนเจ้าบ่าวเมาเช่นนี้ แบบนั้นไม่เรียกว่ากรอกแล้วกระมัง อาบสุราให้ต่างหาก ดูเอาเถิด กลิ่นสุราฉุนแรงเช่นนี้ เสียงของชิงลู่เอ่ยเชิงประชดประชัน เขาคงจะเดินไปรับฉินอ๋องที่ถูกลากเข้ามากระมัง ถึงได้รู้ว่าฉินอ๋องมีสภาพย่ำแย่เพียงใด ไม่นานข้าก็รู้ว่าทำไมชิงลู่ถึงได้ขุ่นเคืองมากขนาดนั้น สองหนุ่มหยกก็ช่วยกันหอบหิ้วร่างที่เต็มไปด้วยกลิ่นสุรา ของฉินอ๋องมายังเตียงที่ข้านั่ง อือหือ กลิ่นสุราเตะจมูกจี๊ดขึ้นศีรษะทันที นี่มันไม่ใช่ดื่มฉลองแล้วกระมัง อาบสุรามาต่างหากเป็นอย่างที่ชิงลู่กล่าวไว้จริงๆ ชิงลู่กับจือลู่ช่วยกันไล่แขกส่วนเกิน ที่ทำเสียงเจี๊ยวจ้าวหยอกล้อทั้งข้าและฉินอ๋องออกไปจากก่อห้องเมื่อคนเหล่านั้น ออกไปในห้องก็กลับคืนสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง สองหนุ่มหันมาถามข้าว่าจะทำอย่างไรต่อไป ข้าไม่รอให้เจ้าบ่าวที่เมามายสุรา จนนอนคอพับคออ่อนเปิดผ้าคลุมหน้าให้ จัดการเลิกขึ้นมองเจ้าบ่าวของตนเองแล้วขมวดคิ้วหนักใจ ยิ่งกว่าที่คิดไว้เสียอีก ท่านตาลงมือโหดเหี้ยมไม่ประนีประนอมแม้แต่น้อย ชุดเจ้าบ่าวเปียกโชกไปด้วยสุรา มองตาเปล่ายังรู้เลยว่าถูกกลั่นแกล้งหนักหนาเพียงใด ข้าถอนหายใจแล้วหันไปบอกกับคนสนิททั้งสอง พวกเจ้าไปพักผ่อนเถิด เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง ให้พวกเราช่วยดีหรือไม่ขอรับ ท่าทางท่านอ๋องจะไม่ไหวจริงๆ ไม่เป็นไร พวกเจ้าไปเถิด ชิงลูกกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ถูกจือลูกคว้าไหล่เอาไว้แล้วส่ายหน้ายิ้มยิ้ม ก่อนจะหันมาพูดกับข้าด้วยแววตา เข้าอกเข้าใจจนข้าหน้าร้อนผ่าไปหมด เข้าใจอะไรกัน เช่นนั้นพวกเราขอตัวก่อนนะขอรับ บอกลาแล้วทั้งสองก็ออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วไม่รีรอใดๆ ข้านั่งเงี่ยหูฟังเสียงโดยรอบ มั่นใจว่าไม่มีผู้ใดแล้วก็จัดการเปิดหน้าคลุมหน้าเจ้าสาว แต่ก่อนจะได้เปิดก็ถูกมือใหญ่เย็นนิดๆฉวยจับเอาไว้เสียก่อน คนเมาที่นอนหมดสภาพลุกขึ้นนั่งแล้วเอ่ยห้ามเสียงเย็นเยือก เช่นปกติไม่มีเขาขอ งอคนเมาแม้แต่น้อย อย่าเปิด สิ่งนี้เป็นข้าต้องเป็นคนปิดให้มีใช่หรือ ทะ ท่านไม่ได้เมาหรอกหรือ ข้าตกใจไม่น้อยที่อยู่ๆเจ้าแมวขี้เมา ก็ลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิหนำซ้ำยังมีท่าทางราวกับคนปกติสติครบถ้วน สมบูรณ์เสียอีกเสียงทุ้มต่ำ เอ่ยตอบเยือกเย็นแฝงไปด้วยความพยองหน่อยๆ ข้าไม่ได้ดื่มแล้วจะเมาได้อย่างไร แต่ว่าเนื้อตัวท่านเต็มไปด้วยสุรา อ้อ ใช่แล้ว หากไม่ทำเช่นนี้แล้วท่านตาของเจ้า จะยอมปล่อยข้ามาแต่โดยดีหรือ เจ้าแมวพยักหน้าก่อนจะยกคิ้วข้างหนึ่ง พลางเอ่ยอย่างเจ้าเล่ห์จนข้าอดจะยิ้มขำไม่ได้เจ้าเล่ห์จริงๆ ดูจากสภาพแล้วเขาคงจะแกล้งทำเป็นดื่มสุรา แต่แท้จริงแล้วกลับเทสุราอาบตัว จากนั้นก็แกล้งทำเป็นเมาหัวทิ่ม เพื่อเอาตัวรอดจากท่านตาเยว่าเมิ่ง ข้าพ่นลมหายใจแล้วส่ายหน้าไปมาไม่น่าห่วงเลยจริงๆ คนเช่นแมวเจ้าเล่ห์มีหรือจะถูกผู้อื่นรังแกโดยง่าย เฮ้อไม่รู้จะกล่าวชมหรือต่อว่าดี แต่สมแล้วที่เป็นเจ้าแมว ชินอ๋องพลิกตัวลุกขึ้นอย่างคล่องแคล่ว ข้านั่งนิ่งอยู่ที่เดิมรอให้เจ้าบ่าวใช้ไม้คันช่างเลิกเปิดผ้าคลุมหน้าเจ้าสาว ผ้าคลุมสีแดงสดถูกเลิกขึ้นอย่างช้าๆ ข้าเงยหน้าช้อนดวงตาขึ้นมองคนตรงหน้าพร้อมทั้งกลั้นหายใจ ชินอ๋องในชุดเจ้าบ่าวสีแดงก้มหน้าสบสายตา ริมฝีปากได้รูปของเขาค่อยๆผลิรอยยิ้มน้อยๆ ที่แสนงดงามและอ่อนโยน ข้าถูกภาพตรงหน้าทำให้ดวงตาพร่าพรายไปหมด อ่ะ นี่มันความฝันหรือไรนะ มันช่างสมบูรณ์แบบอะไรเช่นนี้ หากเป็นความฝันข้าก็ไม่อยากตื่นจากภาพฝันนี้ตลอดกาล อ้ายเฟยชายาที่รัก จากนี้ไปจงอยู่เคียงข้างข้า ชินอ๋องก้มหน้าแนบ หน้าผากลงมาก่อนจะกระซิบบอกกึ่งสั่งการ อย่างเผด็จการตามความเคยชินของท่านแม่ทัพ ริมฝีปากนุ่มหยุ่นและร้อนเผาขยับชิด ริมฝีปากของข้าราวกับกำลังยั่วเย้า ข้าเม้มริมฝีปากแล้วขยับเอียงใบหน้ากดเรียวปาก เข้ากับแก้มสักๆของบุรุษตรงหน้าก่อนจะกระซิบตอบรับ แน่นอนขอรับท่านอ๋องของข้า ชินอ๋องหัวเราะเสียงทุ้มในลำคอก่อนจะขยับใบหน้า ประทับริมฝีปากเร็วๆครั้งหนึ่ง แล้วคว้าตัวข้าเข้าไปกอดเอาไว้ ไม่พูดอันใดอีก ข้ายกมือโอบกอดเขาเอาไว้เช่นกัน บรรยากาศยามนี้มันช่างอ่อนหวาน และเต็มไปด้วยความสุขเสียจนหยุดยั้งมีให้ยิ้มมิได้เลย ริมฝีปากของข้ายิ้มกว้างราวกับถูกตรึงเอาไว้ ในตอนที่เราสองคนโอบกอดกัน และกันข้าพลันจามออกมาเสียงดังทำลาย บรรยากาศหวานชื่นลงชั่วพริบตา บ้าเอ๋ย ทุกอย่างดีไปหมดยกเว้นเสียแต่กลิ่นสุราที่ฉุนจมูกนี่แหละ ข้าผลัดตัวออกจากเขาแล้วขมวดคิ้วกึ่งบึ้งกึ่งอ่อนใจ จากนั้นก็ย่นจมูกพร้อมกับส่ายหน้าไปมา กลิ่นสุราจากตัวท่านแรงจนข้าชักรู้สึกเมาเสียแล้ว อืม ชินอ๋องก้มลงดมตัวเองแล้วย่นจมูกเห็นไม่ต่างกัน ข้าหัวเราะแล้วเอ่ยแนะนำด้วยความหวังดี เช่นนั้นก็รีบดื่มสุรามงคลแล้ว ท่านค่อยไปอาบน้ำก่อนดีหรือไม่ ได้ยินว่าเตรียมถังอาบน้ำไว้พร้อมแล้ว ใช่แล้วละ ก่อนจะออกไปผู้หวังดีทั้งหลายคาดเดาว่า บ่าวสาวอาจอยากชำระร่างกายก่อนนอน จึงได้เตรียมน้ำพร้อมอุปกรณ์ไว้คอยท่านแล้ว ชินอ๋องปล่อยมือจากชุดของเขา แล้วเคลื่อนสายตามาจับจ้องข้าแทน แล้วเจ้าจะอาบด้วยกันหรือไม่ หือ สีหน้าและแววตาเช่นนี้มัน ข้านิ่งครุ่นคิดนานไปสักหน่อย จนคนชักชวนจ้องเขม็ง แทบจะเป็นถลึงตาใส่เจ้าแมวหรี่ตาจับจ้องด้วยท่าทาง ของสัตว์นักล่าที่กำลังสังเกตเหยื่อที่มันจะล่า ประเดี๋ยวก่อน ข้าไม่ใช่เหยื่อที่ท่านจะล่าหรอกนะ ก่อนที่ข้าจะทันตั้งตัวร่างสูงสงบตรงหน้าก็อุ้มยกตัวข้าขึ้นจากเตียง ข้าตกใจรีบคว้าลำคอแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ พอได้สติกลับคืนมาก็ลงมือทุบลงบนไหล่กว้างไม่หนักไม่เบา หรือเจ้าจะปฏิเสธ ข้าหยุดมือไม่ตอบอันใด เลือกที่จะทิ้งศีรษะซบบนลาดไหล่แข็งแรงแทนคำตอบ ชินอ๋องหัวเราะเสียงทุ้มอยู่ในลำคอฟังเบิกบาน ใจอย่างยิ่ง ข้าม้มปากแน่นเขินจนหน้าร้อนไปหมด บ้าจริง ดูมีความสุขมากเกินไปกระมังแต่จะว่าเขาผู้เดียว ก็มิได้เพราะตัวข้าเองก็แก้มแทบปริแล้วเหมือนกัน ความสุขจนหยุดยิ้มไม่ได้มันเป็นเช่นนี้นี่เอง หลังจากนั้นพวกเราสองคนช่วยกันจัดการกินอาหารมงคลตามพิธี คล้องแขนดื่มสุรามงคลร่วมกัน เสร็จสิ้นทุกอย่างชินอ๋องก็อุ้มข้าเดินไปยังหลังฉาก บังลมเปลื้องเสื้อผ้าบนตัวออกไปหมดอย่างรวดเร็ว พริบตาต่อมาพวกเราก็มานั่งแช่น้ำอุ่นกำลังดีด้วยกันอย่างไม่ขัดเขิน จะอายอันใดกันเล่า ล้วนแล้วแต่ทำมาด้วยกันหมดแล้ว ไร้ความเหนียมอายต่อกัน ไม่คล้ายคู่แต่งงานใหม่แม้แต่น้อย ทำอย่างไรได้เล่านับดูแล้ว พวกเรานับว่ารู้จักกันมานานตั้งสองชีวิตเชียว จะเหมือนคู่แต่งงานใหม่ได้อย่างไร ข้าผ่อนลมหายใจออกมายาวเหยียดค่อยๆเอนกายพิงอ่างไม้ ซึมซับความอุ่นของอุณหภูมิน้ำ รู้สึกคลายความเหนื่อยล้าได้ชะงักจริงๆสบายขึ้นจม ลองทบทวนแล้วเมื่อคืนข้าหลับไม่สนิท แล้วยังถูกลากเข้าพิธีกราบไหว้ฟ้าดินอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว ทำเอาตกอกตกใจไปหมด ตึงเครียดเสียจนร่างกายเหนื่อยตามไปด้วย ข้าชำเลืองไปมองอีกคนที่นั่งอยู่ อีกฟากของอ่างน้ำ พื้นที่อ่างเพียงพอให้พวกเราขยับเอ ขยื่นตัวได้ ชินอ๋องก้มหน้าล้างตัวชำระกลิ่นฉุนของสุรา ให้ตายเถิด ชินอ๋องเป็นบุรุษที่รูปงามจริงๆ ข้าแทบจะต่อต้านภาพชายหนุ่มร่างกายสมบูรณ์แบบ ที่กำลังเพลิดเพลินกับการอาบน้ำมิได้เลย แอบยกมือปาดน้ำลายที่มุมปากทิ้งด้วยความรวดเร็ว ใบหน้าหล่อเหลาที่งดงามไร้ที่ติ มีหยดน้ำเกาะพราว แม้กระทั่งช่วงคอช่วงไหล่ก็ทำให้หัวใจ ของผู้คนเต้นระรัวด้วยความหวั่นไหว คือคู่ชีวิตของข้าอย่างนั้นหรือเหมือนเป็นความฝันอย่างไรอย่างนั้น ข้าแต่งงานกับชินอ๋องแล้วจริงๆงั้นหรือ นี่คงมิใช่ความฝันหรอกกระมัง หรือจริงๆ แล้วข้ายังนอนไม่ตื่น ระหว่างที่ข้ากำลังถามไถ่สวรรค์ บุรุษรูปงามตรงหน้าเงยหน้าขึ้นมาสบตาพอดี ดวงตาของฉินอ๋องงงดงามมาก ปกติจะส่งไอเย็นเยียบน่ากลัวจนผู้คนไม่กล้ามอง แต่ตอนนี้กลับทอประกายความนุ่มละมุนอ่อนโยนอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าเกือบลืมหายใจเมื่อเห็นรอยยิ้มพิฆาตของเจ้าแมวประชิดเพียงนี้ ระหว่างที่เคลิบเคลิ้มอยู่นั้นคล้ายคนตรงหน้าจะถามอันใดสักอย่าง มีความสุขมากเลยหรือ อาข้าหลุดออกจากภวังค์เพ้อฝันกลับมาสู่ความจริง ตรงหน้าเมื่อครู่คล้ายได้ยินฉินอ๋องเอ่ยอันใดสักอย่าง ข้ากระพริบตาแล้วพยักหน้ามู่ๆไปก่อน เพียงแค่นั้นก็ไอ ได้รับรอยยิ้มเล็กๆ จากคนหน้าตายด้านเย็นชา รู้สึกคุ้มค่าแล้ว รอยยิ้มเพียงแวบเดียวของเจ้าแมวเหมือนจะขบขำปนซุกซนหน่อยๆ แล้วอยากมีความสุขมากกว่านี้หรือไม่อ้ายเฟย ชายาที่รักของข้า ข้ามุดลงใต้น้ำได้หรือไม่ ให้ตายเถิด ขนอ่อนทั่วตัวลุกสู้พร้อมกันเสียงทุ้มต่ำที่เอื้อนเอ่ยนุ่มนวล คำเรียกขานที่ทอดน้ำเสียงอย่างอ่อนหวาน คิดว่าตอนนี้หัวใจของข้าทำงานหนักเกินไปแล้ว มันเต้นระรัวราวกับกำลังนับถอยหลังแล้วระเบิดตัวตูม บ้าชะมัด เจ้าแมวไปร่ำเรียนวิชา ทำเสียงอ่อนเสียงหวานเช่นนี้มาจากที่ใดกัน น่ากลัวเกินไปแล้วกระมัง ข้าจวนจะรับมือมิไหวแล้ว ฉินอ๋องมองข้าด้วยแววตานิ่งๆ ของเขาเพียงแต่แววตาบางอย่างในในตาคู่นั้น ทำให้ข้าหน้าร้อนผ่าว หัวใจเต้นระรัวราวกับจะกระโดดออกมานอกอก ตัวเจ้าต้มสุกแล้วกระมัง แดงเชียว เพราะน้ำร้อนต่างหากเล่า ข้าแย้งกลับไปพร้อมกับเม้มปากรวบรวมพลังใจ ที่เหลืออยู่น้อยนิดต่อกรกับเจ้าแมว ที่กำลังทำตัวหยอกล้อเกี้ยวสาว น้ำร้อนสินัก ยิ่งอีกฝ่ายพูดข้าก็ยิ่งอับอาย น้ำร้อนเสียที่ไหน กำลังเย็นแล้วต่างหาก ข้าเม้มปากจนคำพูดจะแก้ตัวใดๆ ฉินอ๋องเองก็มิได้ซักไซ้ให้อึดอัดใจ เขาเงียบไปเหมือนเดิม เอนกาย พิงอ่างไม้แล้ววักน้ำลูบไล้ไปตามเรือนร่างกำยำของเขา สายตาไม่รักดีของข้ามองตามอย่างห้ามใจมิได้ กล้ามเนื้อแน่นๆ ผิวขาวที่กร้านแดดอย่างทหารควรจะมีมันวาว เหมือนถูกน้ำจับจังหวะการเต้นของหัวใจ ข้าที่เริ่มสงบพลันเรรวนอีกครั้ง ข้าลอบกลืนน้ำลาย พลางจับจ้องบุรุษรูปงามตรงหน้าไม่วางตา พริบตานั้นคล้ายเห็นฉินอ๋องยิ้มแต่พอมองดีๆกลับไม่มี ข้านี่ชักจะลามกขึ้นทุกที ข้ากลั้นใจเบือนสายตาออกจากภาพเจริญหูเจริญตาเบื้องหน้า พร้อมกับกัดฟันชวนอีกฝ่ายสนทนาเพื่อดึงความสนใจไปทางอื่น ไม่คิดเลยว่าฮ่องเต้จะยอมให้ท่านแต่งกับข้าง่ายดายเช่นนี้ ทั้งที่ตลอดมาพระองค์พยายามขัดขวางมาตลอดแท้ๆ ไม่เห็นจะแปลกที่ใด ผู้ใดจะปฏิเสธการเกี่ยวดองกับตระกูลเยได้เล่า พูดได้เลย ว่าคนทั่วทั้งแผ่นดินอยากจะเกี่ยวดองกับตระกูลเยเว่ทั้งนั้น เสด็จพ่อเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เจ้าแมวเอ่ยตอบเสียงราบเรียบไม่มีท่าทีจะรู้ตัวว่าข้าผู้นี้ ลอบกลืนน้ำลายไปหลายอีกแล้วเยี่ยม ข้าเบี่ยงเบนความสนใจสำเร็จแล้ว เมื่อได้ยินคำตอบข้าก็พยักหน้าเข้าใจ เห็นได้ชัดเชียวและฮ่องเต้ดูจะดีพระทัยออกหน้าออกตาเช่นนั้น แสดงว่าฉินอ๋องเปิดเผยฐานะของข้าให้ฮ่องเต้รู้แล้วสินะแต่ที่น่าแปลกยิ่งกว่านั้นกลับเป็นท่านทวดต่างหาก รายนี้มานั่งเข้าร่วมพิธีได้อย่างไรกัน แล้วที่ท่านทวดเยลใช้หลังปรากฏตัวก็เป็นฝีมือของท่านงั้นหรือ เจ้ายังจำเงื่อนไขที่ท่านทวดของเจ้าตกลงไว้กับข้าได้หรือไม่ เงื่อนไข ที่ให้ข้ากลับตระกูลเยเว่น่าหรือ อืม แลกกับยกเจ้าให้ข้าอย่างไรเล่า ฮึฮึ ฉินอ๋องปรือตาพร้อมยิ้มใจเย็น ช่างเป็นรอยยิ้มที่น่าหมั่นไส้ ยิ้มกระหยิ่มราวกับแมวที่เพิ่งขโมยปลาย่าง ออกมาได้สำเร็จคางของข้าค่อยๆ เลื่อนลงต่ำเป็นอ้าปากเหวอ นี่มัน เจ้าเล่ห์เกินไปแล้ว ตอนที่ได้ยินเงื่อนไขนี้ท่านทวดทำหน้าเช่นไรกันนัก เหตุใดข้าถึงได้นึกเห็นใจท่านทวดเยเว่ไฉหลางที่วันๆเอาแต่ก้มหน้าอ่านตำราขึ้นมาตะหงิดหงิด ท่านทวดคิดผิดแล้วที่มาตกลงเงื่อนไขกับเจ้าแมวเอาแต่ได้ผู้นี้ ดูเอาเถิด ในหัวคิดคำนวณไว้หมดแล้ว อย่างไรเสียข้าก็ต้องไปตระกูลเยเว่ แต่ก่อนจะยอมก็หัวใสผูกมัดเอาไว้ก่อน มิหนำซ้ำยังเอ่ยปากกับผู้เป็นประมุขตระกูลเยเว่ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุด ฮ่องเต้กับทางตระกูลเยเว่เปิดทางให้ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลสิ่งใดอีก ยิงเกาทันดอกเดียวได้นกสองตัว ข้าพ่นลมหายใจออกมาแรงๆ หมดคำพูดจะกล่าว ได้แต่เงียบจะยิ้มไม่ใช่จะหัวเราะก็ไม่เชิง ความเงียบปกคลุมพื้นที่อยู่นาน จ้องตา กันไปมาแล้วคนที่ไม่น่าจะเปิดปากก่อน ก็เป็นคนทำลายความเงียบลง ฉินอ๋องถามเสียงราบเรียบ เจ้าไม่มีอันใดจะถามอีกหรือ อย่างที่เคยกล่าวไว้หากเจ้าถามข้าจะตอบทุกอย่าง ได้ยินข้าก็พลันชะงักก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปมองฉินอ๋อง ที่นิ่งเงียบใบหน้าหล่อเหลาสมบูรณ์แบบมีความระมัดระวังแปลกๆราวกับแมวที่โก่งตัวจ้องเตรียมกระโจนสู้ ข้ารีตามองผิวน้ำที่กระเพื่อมไหว แอบยกมุมปากยิ้มขัน เป็นฝ่ายเอ่ยปากเองแท้ๆแต่กลับ เกรงตัวระแวงแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไรกัน ตกลงอยากให้ถามหรือไม่อยากให้ถาม ข้ายังคงไม่พูดอะไรจนคนที่เยือกเย็นอยู่เสมอ เริ่มไม่เย็นอย่างที่เคยเป็น ดวงตาสีดำสนิทของเขาลอบมองมาเป็นระยะระยะ เป็นท่าทางที่น่ารักน่าสงสารจริงๆ ข้าอดจะใจอ่อนยวบยาบมิได้กระจัดแกล้งนานกว่านี้ แต่ก็ทำใจแข็งต่อไม่ได้จริงๆ ข้าถอนหายใจแล้วเอ่ยถามน้ำเสียงปกติ รวมถึงเรื่องราวในชีวิตที่แล้วน่าหรือ ใช่ ทุกเรื่อง ชินอ๋องพยักหน้าอย่างจริงจังแสดงความจริงใจ ว่าจะตอบทุกคำถามที่ถูกถามจริงๆ ข้าจ้องเขาไม่แสดงท่าทีใดๆหรือพูดอันใดต่อ ในหัวครุ่นคิดลำบากใจ หากบอกว่าไม่อยากรู้ก็นับว่าโกหกคำโต หากบอกว่าไม่อยากรู้ก็นับว่าโกหกคำโต แล้วใจหนึ่งก็อยากอีกเสี้ยวหนึ่งก็ไม่อยากพูดถึงอดีตเหล่านั้นเลย ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ ข้านิ่งเงียบเนิ่นนานก่อนจะเงยหน้ามองชินอ๋อง ที่แทบจะกลั้นใจรอคอยคำตอบ อะ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะยื้อเวลาแกล้งเขาหรอกนะ ท่านอยากให้ข้าถามหรือไม่ แล้วเจ้าอยากจะรู้หรือไม่เล่า แน่ มีย้อนอีกนะ ข้าอดจะส่งค้อนกลับไปไม่ได้ เจ้าแมวยิ้มรับแวบหนึ่งอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็กลับมาปั้นหน้านิ่งเฉยเหมือนเดิม ข้าขบคิดอีกรอบ ตัดสินใจยากจริงๆ แต่ข้าเคยคิดเรื่องนี้เอาไว้แล้วเหมือนกัน ดังนั้นจึงใช้เวลาตัดสินใจไม่นานนัก ข้าตั้งท่าจะพูดพร้อมกับมองเจ้าแมวที่ตื่นเต้นปนตื่นกลัว อย่างเห็นได้ชัดเห็นท่าทางเช่นนั้น ทำให้ข้ารู้สึกเป็นต่ออย่างไรชอบกล ข้าถ่วงเวลายกคิ้วใส่อีกฝ่ายอย่างใจเย็นเจ้าแมวแทบหัวใจวาย ทำขรึมขึงตาดูใส่ ข้าหัวเราะคลายบรรยากาศตึงเครียดระหว่างเราลง เรื่องพวกนั้นข้าไม่สนใจแต่ถ้าท่านอยากเล่าก็ไม่ขัดข้อง ข้าให้โอกาสท่านย่อมไม่ใส่ใจเรื่องราวที่ผ่านมาอีก มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าอยากจะรู้ ข้าหยุดเว้นหายใจครู่หนึ่งก่อนจะสบตา กับอีกฝ่ายที่ตั้งหน้าตั้งตารอคอยฟัง ข้าแอบกรอกตาไปมา จะพูดออกไปก็อดจะเขินมิได้ แก้มของข้าร้อนขึ้นมาแทบจะทันทีเอาเข้าจริง มันยากจะพูดออกไปจริงๆ นั่นแหละ เจ้าแมวยกคิ้วแปลกใจเมื่อเห็นข้ากระบิดกระบวน ไม่ยอมพูดออกไปเสียที เจ้าอยากรู้อันใดงั้นหรือ เขาถามขึ้นเมื่อเห็นข้าเงียบอยู่นาน ข้าที่เริ่มไม่รู้จะวางมือที่ใดยกลูบแก้มที่ร้อนชา จากนั้นก็ใช้ทัดผมไปด้านหลังเม้มปากแน่น ก่อนจะชำเลืองสายตาไปมองอีกคนที่นั่งอยู่ตรงกันข้าม พอสบเข้ากับดวงตาสีดำสนิทดังก้อนถ่านของเจ้าแมว ข้าก็เขินจนพูดตะกุกตะกักไม่มั่นใจ ถ้าท่าน มาไม่เคย บอกว่า บอกว่า ชินอ๋องทวนด้วยท่าทางใจเย็นอย่างยิ่งเหตุใด ถึงได้กลับตาลปัตรเร็วเช่นนี้เล่าเมื่อครู่ ข้ายังเป็นฝ่ายข่มเขาอยู่เลยไฉนยามนี้ถึงกลายเป็นเจ้าแมวที่ทำตัวเหนือกว่าไปเสียได้ ข้าทำหน้าบึ้งเล็กน้อย คิดคิดไปแล้วก็อดข้องใจมิได้ เขาเคยบอกว่าชอบข้าอยู่หลายครั้งหลายครา แต่ไม่เคยเอ่ยคำนั้นเลยสักครั้งเดียว การกระทำและท่าทางของเขาข้าไม่ติดใจเลยว่าเขารักข้าจริงๆ แต่เจ้าแมวไม่เคยพูดออกมาเลยสักครั้ง ข้าไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรทั้งที่เขาเอ่ยว่าชอบอยู่บ่อยครั้งแท้ๆ ข้าเริ่มใจแป้วเมื่อคิดว่าฉินอ๋อง เป็นคนที่จะเลือกไม่พูดมากกว่าจะโกหก ข้าสูดลมหายใจแล้วช้อนดวงตา มองขึ้นไปเอ่ยถามออกไปเสียงแผ่วเบาคล้ายเสียงกระซิบ ท่านไม่เคยบอกรักข้าเลย เสวีย ท่านรักข้าหรือไม่ ฉินอ๋องพลันชะงักตัวกีกทันที ที่ได้ยิน ข้าชักใจไม่ดี เหตุใดต้องนิ่งงันไปเช่นนั้นด้วยเล่า เขาจ้องข้าใบหน้านิ่ง ไม่ขยับเคลื่อนไหวหรือพูดสิ่งใด ข้ารอนานจนร้อนรนไปหมด ขอบตาร้อนเผาน้ำตาคลอเข้าไปแล้ว เจ้าแมวที่นิ่งไปนานเหมือนเพิ่งรู้สึกตัว พอเห็นข้าใกล้จะร้องให้เต็มที่ก็โผล่เข้ามาโอบกอดข้าไว้ มันยังไม่ชัดอีกหรือ ข้ามุดตัวอยู่ในอ้อมแขนของเจ้าแมวแล้วส่ายหน้าไปมา มันจะชัดเจนได้อย่างไร แม้ว่าการกระทำจะชัดเจนอย่างไร แต่หากไม่พูดหรือบอกออกมา สุดท้ายก็อาจจะแค่คิดไปเองก็เป็นไปได้ ถ้าจะชัดเจนจริงๆ มันต้องทั้งการกระทำและคำพูดเลยจะดีกว่า ข้าได้ยินเสียงเขาถอนหายใจพร้อมกันนั้น เสียงทุ้มต่ำก็เอ่ยข้างหู เจ้าถามว่าเพราะเหตุใดข้าถึงไม่เคยบอกรักเจ้าสินะ นั่นก็เพราะมันยังไม่ถึงเวลาอย่างไรเล่า และเวลาที่ว่านั้น ย่อมเป็นตอนที่เราทั้งสองคนเป็นของกัน และกันเวลานี้อย่างไรล่ะ ข้าใจเต้นรัว รอคอยเสียงเยือกเย็นอันเป็นเอกลักษณ์กล่าวต่อไป จิ้งถิง เสียงทุ้มต่ำที่ฟังกระเสาชอบกลกระซิบเรียกชื่อของข้า ทำเอาข้าตื่นเต้นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก หลังจากที่เรียกข้าแล้วฉินอ๋องก็เงียบหายไป จนข้าที่คอยอยู่เงยหน้าขึ้นไปมองเขา ยังไม่ทันได้เห็นอันใดก็มีเงาดำโฉบลงมา บดบังสายตา ริมฝีปากได้รูปที่ร้อนผ่าประกบจูบลงมาแบบไม่ให้ได้ตั้งตัว ข้านิ่งไปอึดใจไม่ได้ตอบสนองกลับไป แต่อีกฝ่ายกลับบดเคล้าเรียวปากเรียกร้องให้ข้าตอบสนองกลับคืน พอถูกกระตุ้นเรามากเข้าข้าก็ต่อต้านไม่ไหว หลับตาลงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของร่างกาย และความปรารถนาภายในขับเคลื่อนร่างกาย ข้ารักเจ้า เจ้าแมวกระซิบบอกเสียงแหบพร่าในขณะที่ไม่หยุดจูบ ขบริมฝีปากข้าเขากระซิบซ้ำๆ อยู่หลายครั้งหลายคราราวกับกลัวว่าข้าจะยังไม่ได้ยิน ข้าได้ยินชัดเจนเต็มสองหู ใจเต้นถี่ด้วยความยินดีและเบิกบาน ข้าขยับตัวเบียดชิดกายแข็งแกร่งของเขาแล้วจูบกลับ อย่างเท่าเทียมส่งเป็นคำตอบรับกลับไป ลมหายใจของเราสองคนกระชั้นหอบขึ้นเรื่อยๆ น้ำอุ่นกลายเป็นน้ำเย็นก็ไม่สนใจ ยังคงมุ่งมั่นแลกสัมผัสทางริมฝีปาก ลมหายใจเฮือกสุดท้ายพวกเรา ถึงผลัดตัวจากกันเพียงเล็กน้อย ข้าก็รักท่าน ข้ากระซิบบอกเขาเสียงเบาเพราะยังเขินไม่หาย อืม ข้ารู้ เจ้าแมวทำเสียงรับในลำคอ แล้วรั้งตัวข้ากอดแนบกายเข้าหากัน ข้าซบตัวลงบนร่างกำยำก่อนจะกระพริบตาปริบๆเมื่อสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่ร้อนผะเผาที่ผงาดอยู่เบื้องล่างชิดสะโพกของข้า นี่มัน เออ ท่าน ข้าเงยหน้าขึ้นไปมอง งอใบหน้าคมคาย ที่โหนกแก้มมีสีระเรื่อเจ้าแมวทำหน้าอดกลั้น ก่อนจะตอบเสียงเคร่งเครียด สะบัดเสียงตอบเล็กน้อยคล้ายหงุดหงิด ก็เพราะเจ้าทำตัวน่ารักเช่นนั้น ข้าหรือจะอดใจไหว ข้าหลุดหัวเราะออกมาเมื่อย้อนคิดก่อนหน้านั้น ที่เขาชะงักตัวไปวูบหนึ่ง ที่แท้แล้วก็ ข้ายกตัวขึ้นไปจูบลงมุมปาก เหยียดตรงของเขาแล้วลูบไล้กรอบหน้าคมคาย เจตนายั่วยวนอีกฝ่าย ท่านยังทนไหวอยู่หรือไม่ ทนไหวก็บ้าแล้ว เจ้าแมวตอบเสียงอ่อย ก่อนจะรวบตัวข้าอุ้มขึ้นมาจากอ่างน้ำ แล้วพุ่งข้ามห้องไปยังเตียงกว้าง ไม่สนใจว่าจะตัวเปียกขึ้นเพียงใด ข้ามองสีหน้ามุ่งมั่นไม่สนใจสิ่งใดของเจ้าแมวแล้วแอบถอนหายใจ จะไรจะใจร้อนขนาดนี้เช็ดตัวให้แห้งก่อนก็ได้กระมัง ข้าลองพูดออกไปแต่กลับถูกเขายิ้มมีเลสไนตอบกลับมา อย่าห่วงไปเลย ข้าจะช่วยเช็ดให้แห้งทั้งตัวแน่ คำพูดธรรมดาแต่เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่ามันฟังลามกชอบกล แผ่นหลังเปลือยเปล่าของข้าแต่ลงบนผ้าปูเตียง สีแดงสดที่ทั้งนุ่มและลื่นไม่เพียงแค่ผ้าปูเตียงเท่านั้น ที่เป็นสีแดงแม้กระทั่งผ้าม่าน หมอน หรือผ้าห่มก็ล้วนแต่เป็นสีแดงลวดลายนกยวนยางครองคู่ นั่นทำให้ข้านึกขึ้นมาได้ว่า พวกเราสองคนผ่านพิธีกราบไหว้ฟ้าดินด้วยกันแล้ว และคราวนี้คงมิได้เป็นเพียงแค่การสัมผัสช่วยกัน และกันอย่างที่เคยทำมาแต่เป็นการหลอมรวมกัน เป็นหนึ่งเดียวอย่างแนบชิดสนิทสนม ดูจากสีหน้าของเจ้าแมวแล้วดูท่าจะไม่ยอมหยุดกลางคันเป็นแน่ เอาละ ข้าจะเช็ดตัวให้เจ้าละนะ ฉินอ๋องยังมีอารมณ์พูดหยอกล้ออีก ทั้งที่ท่อนล่างบวมเป้งเช่นนั้นแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอดทนอดกลั้นมานานจนเคยชินหรืออย่างไร ข้าเม้มปากกลั้นหัวเราะ ดวงตาสีดำสนิทจ้องกลับมานิ่งๆ แต่อะไรบางอย่างในแววตาเข้มนั้น ทำให้ข้าต้องกลืนน้ำลายเสียงทุ้มลึกที่แหบพร่าเอ่ยเตือน อย่ารังแกมันมาก เดี๋ยวถูกมันเอาคืนจะร้องไม่ออก ข้ารีบหดขากลับคืนมาอย่างรวดเร็ว เป็นคำขู่ที่น่ากลัวมากจริงๆ เจ้าแมวน้อยจะรังแกข้าคืนอย่างนั้นหรือ รังแกอย่างไรล่ะ แค่จินตนาการข้าก็อดจะตัวร้อนวูบวาบมิได้ ให้ตายเถิด ข้าคิดลามกอีกแล้ว แก้มทั้งสองข้างร้อนราวกับมีไฟลวก โดยเฉพาะสายตาดุดันจ้องเขม็งราวกับจะกลืนกินเสียให้ได้ หัวใจของข้ามันเต้นระรัวสั่นไหวดังโครมครามหนวกหูอย่างที่สุด เจ้าแมวยิ้มพลางจับจ้องตรงมาที่ข้า ด้วยแววตาที่ทำให้ข้าร้อนรุ่มไปทั้งตัวเสียงทุ้มต่ำเอ่ยหยอกล้อ ได้เวลาเข้าหอแล้วไอ้เฟย จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ